สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า วันนี้ก็มาพบกับอิหล่าอ้อมอีกแล้วจ้าทุกคนวันนี้จะมาทำผัดกะเพราให้ทุกคนดู ก็เทน้ำมันลงไปกันเลยค่ะทุกคนเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ทุกคนดู น้ำมันยังไม่ร้อนเลยทุกคน ใจร้อนมาก เราเป็นคนใจร้อนมากค่ะทุกคน <laughs> เทน้ำมันลงไปอีกหนึ่งกลุ่มค่ะทุกคนเพราะว่าน้ำมันมันน้อยมากเลยค่ะ วันนี้จะมาทำกะเพราไก่ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนว่ามาตัดสินให้น้องอ้อมด้วยว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ ทุกคนเราก็รอให้น้ำมันร้อนก่อน แต่ว่าน้ำมันยังไม่ร้อน ฝนจะมาแล้วค่ะแม่ ฝนก็จะตกเนาะแต่ว่ายังทำกับข้าวไม่เสร็จเลยจ้ะฝนจะตกแล้วค่ะแม่ <laughs> นะคะแล้วไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูตอนที่เตรียมของเลยค่ะ ทุกคนเตรียมวัตถุดิบแล้วก็เอากระเทียมกับพริกลงไปเลยค่ะ กระเทียมที่เราผัดนะคะ ทุกคนเราเอาลงไปเลยค่ะ นี่ก็ผัดผัดไปเลย น้ำมันยังไม่ร้อนเอาลงไปแล้วค่ะ ทุกคนดูสิว่าเราใจร้อนขนาดไหน น้ำมันยังไม่ร้อนเราเอากระเทียมลงไปแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะใส่ไข่สองฟองนะคะ ทุกคนดูสิ นี่เลยเราจะใส่ไข่สองฟอง เพราะว่าผัดกะเพราไก่ละใส่ไข่นะคะ แล้วก็ <laughs> ว่าเราผัดกะเพราอะไรเราก็ชอบใส่ไข่นะคะ มันถึงจะอร่อยเนาะทุกคนเนาะ นี่อ่ะดู ยังไม่เสร็จเลยทำกับข้าวฝนก็จะตกแล้ววันนี้ฝนจะตก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะตกแรงหรือเปล่านะก็อย่าเพิ่งตกลงมาแล้วกันนะ ให้เราทำกับข้าวเสร็จก่อนเนาะ <laughs> ให้เราทำกับข้าวเสร็จก่อนค่อยตกลงมาแล้วกันนะ เพราะว่าเราทำกับข้าวข้างนอกนะคะ ทุกคนนี่ ดูนางจะเอาไข่ลงไปแล้ว น้ำมันยังไม่ร้อนอย่าเพิ่งเอาลงไป <laughs> นี่ค่ะทุกคนน้ำมันยังไม่ร้อนจะเอาไข่ลงไปแล้วค่ะแม่ มันจะได้กินไหมเนี่ย ไข่ยังไม่ร้อนจะเอาน้ำมันลง เอ้ยน้ำมันยังไม่ร้อนเอาไข่ลงไปแล้ว โอ๊ยแม่ก็ลิ้นพันกัน <laughs> ดูสิเราจะใส่ไข่สองฟองแปลว่าไข่ก็ฟองใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าผัดผัดกะเพราไก่อย่างไรให้ได้กินผัดไข่ค่ะ ทุกคนก็ผัดแบบน้องอ้อมนี่แหละค่ะ ทุกคนไม่ว่าใส่ไข่เยอะนะคะ ทุกคนมันก็จะได้กินไข่อย่างเดียวนะคะ โอ๊ยจะบ้าตายเนาะน้ำมันยังไม่ร้อนดูสินอนเลยค่ะ ทุกคนแบบว่าไข่นอนเลยนอนก้นกระทะเลยค่ะ ทุกคน <laughs> เออยังไม่ร้อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไฟของเรามันจะได้กินง่ายหรือเปล่านะคะ ทุกคนนี่ผัดผัดไปเลยค่ะเอายอขึ้นดูอีกแล้ว ยอเป่าไฟนะคะ แล้วก็ยอยอกระทะขึ้นเป่าไฟค่ะ เพราะว่าไฟมันไม่ติดน่ะเราดังไฟไม่ติดทุกคน เพราะว่าเป็นถ่านเก่าเนาะถ่านที่เราแบบว่าคีบออกมาดับไว้ เราเอามาดังใหม่ มันก็ไม่ติดนะคะ ทุกคนมันไม่กล้าค่ะ ทุกคนนี่เลย เราก็จะผัดผัดไปเลยค่ะ ทุกคนให้น้องสุกก่อนนะคะ ทุกคนนี้เลยค่ะ ดูไข่ว่าเยอะมากเลยนะทุกคนเราใส่เยอะไหมทุกคนว่าเยอะไม่เยอะก็สองฟองก็ตามที่สองฟองแต่ว่าฟองใหญ่นะคะทุกคนตอนแรกคิดว่ามันจะฟองเล็กก็เลยใส่สองฟองแต่ว่าฟองใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่เราก็ผัดผัดให้มันสุกก่อนนะคะทุกคนผัดให้มันสุกแล้วเราค่อยเอากะเพราลงไปนะคะทุกคนเอาก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร <laughs> อ๋อลืมอีกแล้วขอโทษด้วยทุกคนเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะทุกคนเราผัดเป็นปีกไก่นะคะแต่ว่าเราเอามาสับๆให้น้องละเอียดนี่เลยเอาลงไปแล้วผัดเยอะมากเลยค่ะวันนี้อืมตอนแรกเราว่าจะเอาโครงไก่แต่ว่าไม่มีเราก็เลยเอาปีกไก่มาแทนแล้วก็สับให้น้องละเอียดนะคะทุกคนให้น้องมุนๆนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีเครื่องปั่นเนาะเราก็ต้องสับเอาค่ะทุกคนเราไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่เราเตรียมวัตถุดิบเลยค่ะเราก็จะผัดให้น้องสุกก่อนนะคะทุกคนผัดให้น้องผัดผัดไปให้น้องสุกแล้วค่อยเติมน้ำลงไปนี่เลยเราใส่ไข่เยอะจริงๆนะวันนี้เราทำกับข้าวถ้าทำกับเพราวันไหนเราจะใส่แค่ฟองเดียวแต่ว่าวันนี้ไม่รู้ยังไงหยิบมาสองฟองเนาะทุกคนเนาะเราก็เที่ยวแต่ยกกระทะดูว่าไฟร้อนหรือเปล่าไฟติดหรือเปล่าแล้วทุกคนเนาะว่าใจร้อนเนาะ <laughs> ดูอ่ะผัดผัดไปค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องออมจะให้ทุกคนดูแบบเรียวๆเลยค่ะทุกคนดูแบบในการผัดนะคะทุกคนโอ๊ยวันนี้ทำกับข้าวมาดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะทุกคนแบบว่าใจร้อนจริงๆวันนี้ผัดกะเพราวันนี้ใจร้อนมาก <laughs> ทุกคนเราก็จะผัดไปให้น้องสุกก่อนนะคะทุกคนกว่าผัดกะเพราจะสุกฝนจะมาก่อนค่ะแม่เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะคะเราก็เป็นคนที่ใจร้อนซะด้วยสิถ้าฝนตกลงมานี่ฮาเลยนะเราทำกับข้าวข้างนอกเนาะทุกคนเนาะทำกับข้าวข้างนอกถ้าฝนตกลงมานี่ก็ฮาเลยแหละ <laughs> ไม่ได้กินเลยค่ะทุกคน <laughs> เราก็ผัดผัดไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนี่มันมาแบบว่ามืดมาเลยค่ะทุกคนมันไม่ได้มันแบบว่าฝนจะตกเนาะมันก็มืดอย่างเดียวเลยค่ะอืมทุกคนดูเราจะผัดผัดไปนะคะทุกคนผัดให้น้องสุกๆแล้วค่อยเติมน้ำนะคะแต่ว่ากระทะยังไม่ร้อนมันก็มันไม่มันไม่สุกอ่ะมันมันก็จะนานนิดนึงเนาะเพราะว่าเราน้ำมันยังไม่ร้อนกระทะมันยังไม่ร้อนเราเอาลงไปผัดแล้วเอดูสิมันไม่มีอะไรเลยว่าไม่มีท่าทีว่าจะสุกเลยค่ะทุกคนเพราะว่ากระทะมันไม่ร้อนเนาะเราก็เป็นคนใจร้อนซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย <laughs> เนาะว้าวุ่นสิไก่ไม่สุกเลยนะคะทุกคนเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนดูเราก็แบบว่าเอาฟืนแหย่เข้าไปนะคะตอนนี้สุกแล้วเราจะเติมน้ำเข้าไปนะคะทุกคนแบบว่าเราตัดภาพมาตอนเราทำสุกเลยค่ะทุกคนนี่เราจะเติมน้ำลงไปแก้วหนึ่งนะคะทุกคนว่า ก็จะใส่เยอะนิดนึงอยู่นะ เพราะว่า เอ้ย วันนี้เราผัดเยอะจริงๆค่ะทุกคน แต่ว่าควัน ควันพุ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าเราแหย่ฟืนเข้าไปเนาะ แล้วเอาฟืนเข้าไปใส่ แต่ว่าฟืนมันไม่ติดอ่ะทุกคน มันก็เลยควันเนาะ โอ้ย ควันมาก แสบหูแสบตาไปหมดจ้ะทุกคน อยากให้ดูสถานการณ์ตอนนี้มาก บอกเลยว่าผัดกะเพราวันนี้เต็มไปด้วยควันไฟค่ะทุกคน ได้กลิ่นควันแบบว่าเต็มๆเลยค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันควันเนาะ ควันกระจายเลยค่ะแม่วันนี้ นี่น้องก็เริ่มเดือดแล้ว แล้วเราจะปรุงลงไปนะคะทุกคน เราจะใส่เครื่องปรุงลงไป ไม่รู้ว่าเราจะใส่อะไรบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงอะไรลงไปนั่น ทุกคนดูแต่ว่าควันมากตอนนี้ใครที่อยากทำตามเนาะ แบบน้องอ้อมทำก็ทำตามได้เลยค่ะทุกคน เราก็จะผัดให้สุกนิดนึงก่อนนะคะ ค่อยปรุงนะคะทุกคนว่าเราจะใส่เครื่องปรุงอะไรบ้าง สิ่งที่น้องอ้อมใส่ก็จะมีชูรส แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะทุกคน แล้วก็จะใส่อะไรลงไปก่อน นั้นก็มาดูกันเลยค่ะทุกคน โอ้ย ตอนนี้ไฟหรือว่าควันกระจายเลยค่ะ นี่เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนนะคะทุกคน แล้วก็จะใส่ชูรสไปด้วยนะคะ อ่ะ เอาฟืนออกก่อนเนาะ เพราะว่าควันมากค่ะ เอาออกก่อนเนาะ เพราะว่าควันจริงๆค่ะทุกคน <laughs> ควันกระจุยเลยนี่ ชูรสสองช้อนนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยเนาะ เราแบบว่าทำกับข้าวนี่เราไม่ชอบ เราไม่ชอบแบบว่าหวานนะคะทุกคน เราก็จะใส่น้ำตาลไม่เยอะนี่ใส่น้ำปลาลงไป ทุกคนก็ดูตามคลิปเลย ใครที่อยากทำตามนะคะทุกคนนี่ก็จะใส่เป็นซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลย ถึงจะอร่อย <laughs> เนาะ แล้วก็จะใส่ซอสฝาเขียวลงไปเนาะค่ะทุกคน ให้มันอร่อยเนาะ เราก็จะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะทุกคน เพราะเราจะใส่หอยซอสหอยนางรมลงไปแล้ว เราจะใส่ซอสฝาเขียวไม่เยอะเนาะค่ะทุกคน น้องอ้อมก็ไม่รู้ว่ามันจะมันอร่อยหรือเปล่านะ ซอสฝาเขียวน้องอ้อมก็ไม่เคยชิมแบบว่าเป็นแต่น้องเปล่าๆนะคะทุกคน ก็เคยเอามาทำใส่กับข้าวเนาะ ส่วนมากน้องอ้อมจะไม่ชอบใส่เท่าไหร่นะคะทุกคน เราก็จะผัดไปเนาะ ผัดผัดไปเลยค่ะ ให้น้องสุกสักนิดนึง ค่อยใส่กะเพราลงไปนะคะทุกคน อ่า ทุกคนเราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ตอนที่เราเตรียมวัตถุดิบแล้วตอนไปเก็บกะเพราเนาะ เพราะว่าน้องอ้ำเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โอ้ย เราก็ผัดผัดไปเลยค่ะ ตอนนี้แบบว่าอยากชิมดูแล้ว น้องยังไม่สุกแต่ชิมแล้วค่ะแม่ โอ้ยตาย ให้ตายเหอะ แล้วชิมไปได้ไงตอนนั้นน่ะ มันยังไม่สุกเลยนะ โอ้ยเนาะจะบ้าตายเราชิมตอนที่น้องยังไม่สุกแล้วเราจะใส่กะเพราลงไปกันเลยนะคะ แต่ว่าเราใส่พริกลงไปเพิ่มนะคะทุกคนมันไม่เผ็ดเนาะ เราไม่ให้ดูว่าเราใส่เยอะขนาดไหนเนาะเราก็ตักตักไปพอประมาณเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ใส่ลงไปกันเลยนะคะทุกคนนี่แล้วเราก็จะซิมให้ทุกคนดูอีกเราจะเอากะเพราลงไปกันเลยค่ะทุกคนเพราะว่า โอ้ยเนาะกะเพรามันไม่ค่อยเยอะเนาะวันนี้ใส่นิดเดียวนี่เราก็ขี้เกียจเด็ดใบน้องเนาะใส่ลงไปทั้งกิ่งเลยค่ะแม่ไม่ต้องไปเด็ดมาเลยใส่ลงไปทั้งกิ่งเลยค่ะ <laughs> เราขี้เกียจเด็ดนะเราก็จะใส่ลงไปแบบนั้นแต่ว่าอ้ายใครไปเก็บมาให้เราเนี่ย เอาหญ้ามาด้วยโอ้ยจะบ้าตาย <laughs> ค่ะทุกคนแบบว่าเก็บกะเพรามาก็ เก็บของแถมมาด้วยนั่นก็คือหญ้าค่ะทุกคน <laughs> เนาะแล้วก็จะผัดโอ้ยอยากให้ทุกคนได้รับรสกลิ่นมากกลิ่นหอมมากอยากให้กลิ่นทะลุจอมากเลยอยากให้จอรับกลิ่นได้จริงๆแล้วก็ซิมไปค่ะอืมซิมไปอีกขาดน้ำปลานะคะทุกคนเราก็ใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มเราชอบกิน รสจัดๆนะคะทุกคนเราก็จะใส่น้ำปลาแล้วเราก็จะผัดๆไปกันเลย นี่ค่ะทุกคนเราก็จะผัดผัดไปกันเลยนะคะทุกคนแบบว่า เอาซิมอีกแล้วค่ะซิมเป็นรอบที่สามแล้วอยากให้ทุกคนได้รับรสกลิ่นมากๆอย่างนี่แถมโป้เป็นหนึ่งโป้ค่ะทุกคนได้แล้วห้าดาว <laughs> นะคะทุกคนเลยว่าเราก็จะปรุงกันเลยนะคะว่าน้องสุกแล้วนี่นี่เป็น คนตักข้าวนะคะน้องอ้ำจะตักข้าวนะคะทุกคนกินกับข้าวเจ้านะคะทุกคนกินกับข้าวเจ้าหอมๆเลยค่ะทุกคนผัดกะเพราผัดกะเพราอร่อยอร่อยนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะให้ นางตัดสินให้เราว่าจะอร่อยไหมเนาะเราทำอะไรให้นางกินนางบอกว่าไม่อร่อยทุกครั้งนี่เราก็จะมาตักกะเพรา เอแบ่งไว้นะคะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากเลยวันนี้เราก็จะแบ่งไว้ซะด้วยถ้าไปกินหมดนี้ไม่หมดแน่นอนค่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะเสียเอานะเราก็จะตักแบ่งไว้ด้วยนะคะทุกคนแบ่งไว้กินวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะทุกคนนี่เราก็ตักตักใส่ชามตัวนี้ไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้นางตัดสินให้ว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่า เราเรียกนางนั้นก็คือน้องอ้ำนั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่านางชอบกินกับกินกับข้าวเราทำให้นางกินน่ะนางจะบอกว่าไม่อร่อยทุกครั้งนะคะทุกคนเราทำอะไรให้กินนี่เราไม่ชอบทำให้นางกินนะเพราะว่านางบอกว่าไม่อร่อยเนาะทุกคนแต่ว่าต้องทำเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำไม่มีใครทำแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> แล้วเราก็จะตักใส่ตัวนี้ไว้แล้วเราจะให้นางซิมกันเลยค่ะว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่านะคะทุกคนนะ มากันเลยค่ะทุกคนก็นี่ก็ตักโอ้ได้เยอะมากเลยนะได้สองชามเลยเนี่ยทุกคน <laughs> นะเต็มสองชามเลยนี่เลยทุกคนว่าพอผ่านหรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ นางซิมกันเลยค่ะนี่ยังเหลือติดกระทะแล้วก็เทลงไปกันเลยนะคะทุกคน <laughs> นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่นางให้นางชิมดูนะคะทุกคนว่าจะอร่อยหรือเปล่า อ่ะนางก็แบบว่าชิมไปค่ะทุกคนโอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะทุกคนนี่ให้นางชิมดูว่านางจะบอกว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าอร่อยแน่นอนค่ะวันนี้นางให้แถมไปหนึ่งโป้ค่ะทุกคนแบบว่าโอ้ยอร่อยมากค่ะทุกคนนางบอกว่า <laughs> นะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวไปแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วสวัสดีจ้า